เสธ.หิบอกอย่าหลงประเด็น ไม่รับรักษาทหารเขมร ไม่ถือผิดหลักมนุษยธรรม ดร.หิมาลัย ผิวพรรณ ในฐานะยามเฝ้าแผ่นดินไทย โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ผมขอแสดงความคิดเห็นเรื่องมนุษยธรรมหน่อยครับ เรากำลังหลงประเด็นกันหรือเปล่าครับ ถ้าคนเขมรมาอยู่ในไทย แล้วประสบอุบัติเหตุ หรือเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเราไม่รับรักษา อันนี้ถือว่าไม่มีมนุษยธรรม แต่ที่เขารบกับเรา ยิงใส่ประชาชนเรา ยิงใส่โรงพยาบาลร้านค้าเรา แล้วการรบกัน เราก็มีล้มตาย บาดเจ็บ เขาก็มีล้มตาย บาดเจ็บ เป็นปกติของการทำสงคราม บ้านเขาก็มีหมอ มีโรงพยาบาล ทำไมไม่รักษากันเอง ทำไมไม่ส่งให้เราครับ จะข้ามแดนมาทำไม ก็รักษาที่บ้านคุณสิครับ อย่างนี้ เราไม่รับรักษา ไม่ผิดหลักมนุษยธรรมหรอกครับ อย่าไปกลัวกับคำกล่าวหาของคนหน้าด้าน โกหก หลอกลวงเลยครับ เขาไม่ได้เห็นเราดีหรอกครับ เขาจะมองว่าเราโง่มากกว่า ที่เขายิงใส่เป้าหมายพลเรือน มันอาชญากรสงครามชัดๆ มันยังไม่เห็นกลัวเลย